กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ วันนี้ครับเรื่องราวที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการกำเนิดปากกานะฮะปากกานี่มีใช้กันมาอย่างยาวนานก็ว่าได้นะครับเพราะว่าคนในยุคประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะจดบันทึกสิ่งเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์มาให้คนรุ่นหลังอย่างเรานะฮะได้ศึกษาประวัติศาสตร์กันนะครับ ในช่วงศตวรรษที่ห้าในประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับมีการประดิษฐ์ปากกาโดยใช้ขนนกหรือว่าขนห่านเรียกว่าปากไก่ นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโฉมการจดบันทึกของมนุษยชาติเลยทีเดียว มีวิธีการใช้โดยนำปากไก่เนี่ยจุ่มลงในหมึกเพื่อจดบันทึกเพราะว่าปากกาชนิดนี้นั้นเนี่ยไม่มีหมึกในตัวเองจำเป็นต้องใช้งานคู่กับหมึกบรรจุขวด จึงไม่สะดวกต่อการพกพาต่อมาครับประมาณช่วงศตวรรษที่สิบห้า เริ่มมีการประดิษฐ์ปากกาขึ้นนะซึ่งมีปากเป็นโลหะนะครับมีรอยผ่าตรงกลางปากปลายด้ามเนี่ยมักผลิตขึ้นจากไม้ปากกาชนิดนี้ครับเป็นที่นิยมในอังกฤษกันอย่างแพร่หลายนะนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการต่อยอดด้วยการใช้วัสดุต่างๆเช่นเขาสัตว์เปลือกหอยเหล็กและก็ทองเนี่ยมาผลิตเป็นปลายด้ามปากกาแทนไม้เพื่อความสวยงามคลาสสิกแตกต่างกันไปนะ ปลายด้ามที่เป็นโลหะมีกลไกการจัดเก็บหมึกขนาดเล็กช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเขียนต่อเนื่องได้นานกว่าปากกาแบบปากไก่ ถึงอย่างไรก็ตามนะฮะ dip pen เนี่ยนะที่เป็นปากโลหะเนี่ยนะก็ยังต้องเติมหมึกจากขวดอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะกล่องบรรจุปากกามักจะมีที่ใส่หมึกควบคู่ไปกับปากกาอีกด้วย พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ